พี่ๆนักข่าวว่าแล้วนะครับ โยงแบบให้ผมโดนด่าแบบเลวขนาดนี้แล้วยังจะกลับไปหาเขาไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น ที่เราจะเลี้ยงลูกร่วมกันอ่ะ ผมพูดตรงๆว่าผมก็พร้อมจะ support เขาผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเวลามีปัญหาอะไรเขาก็พร้อมจะ support ผมแหละเพราะว่าเราจำเป็นต้องดูแลลูกกันต่อไปอะไรเงี้ย แต่เรื่องกลับไปคืนดีคงเป็นตามพี่จูนแหละครับเพราะว่า มันอาจจะไม่ใช่เรื่อง กลับไปคืนดีกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเพื่อนผมไม่เรียกพี่จูนว่าเป็นเพื่อนนะจริงๆเคยมีคนถามผมว่าผมบอกว่าพี่จูนเหมือนญาติคนหนึ่ง เพราะว่าผมคบกันมาตั้งแต่กี่ขวบอะม.4 อะผม15นะม.4 อะผมเรียนก่อนเกณฑ์อะคือเหมือนญาติคนหนึ่งอะ แค่วันนี้เราได้กลับมาคุยกันอะมันเหมือนพอได้กลับมาคุยกันมันเหมือนแค่ เราคุยเรื่องลูกกันได้อะเช่นล่าสุดนี้เขาก็ไลน์มาบอกว่าวันที่20ผมต้องไปรับลูกนะเพราะว่าคนขับรถลาอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าโอ้นี่แหละ มันคือความสุขแล้วผมว่าจุดนี้แหละมันก็คือความสุขของเขาที่เขามีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้ว อย่าพยายามจับไปโยงแล้วพอจับไปโยงอ่ะพี่ๆนักข่าวว่าแล้วนะครับ โยงแบบให้ผมโดนด่าแบบ เลวขนาดนี้แล้วยังจะกลับไปหาเขาไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ พี่จูนเขาสวยสง่าน่ารักฉลาด ใช่ คิดว่าตัวเองสำคัญ ที่แท้ก็แค่สำรอง
เป็นแค่ที่พักไม่ใช่ที่รักฉันไม่ค่าให้ได้ก็เพียงเท่านั้น เป็นได้เพียงแค่คนที่เธอไม่ได้รักคนที่ไม่สำคัญเท่าไรกับเธอนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ